เลยจัดหน้าเลยจัดหน้าเลย
วันนี้เราจะมากินก๋วยจั๊บ
ห้องแอร์นะ
ร้านอะไรวะชื่อร้านอะไรวะ
ก๋วยจั๊บคาแคร์
ก๋วยจั๊บคาแคร์ก็คือกินไปล้างรถไป หรือว่าเอารถมาล้างแล้วค่อยกินก๋วยจั๊บวะ
ก่อน survey มาดู
โอ๊ย
ร้อนร้อน
ร้อนก็ร้อนอ๋อก๋วยจั๊บคาแคร์อยู่แม่น้ำ โอ้ร้อนจังวะ นี่ ก็คือเอารถมาล้างแล้วก็กินก๋วยจั๊บรอ โต๊ะบาร์ ดูก๋วยจั๊บมาแล้วก๋วยจั๊บมาแล้ว ยังไง
ที่ไปแล้ว
ฟิตเนส ท่องไว้ฟิตเนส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 
ครับครับ
เรียบร้อย สองคนเลยฟิตเนสฟิตเนสฟิตเนส
ก๋วยจั๊บคาแคร์
ลองชิมก่อนรสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อยอยู่นะ
แบบไม่ต้องปรุงอ่ะดิวไม่ค่อยดิวไม่ค่อยชอบปรุง
I've been thinking about you. And
ไม่ปรุงก็กินได้เลย
เหมือนกระเพาะปลา feel กระเพาะปลา มันคือกระเพาะปลา
Sun is up,
เฮ้ยแต่ก็ทำน่ากินนะเว้ย
day. My beginning be as bright as the sun. Come, won't you come along?
คลิปของ อาร์ เอส เหรอลุง
It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta.
สวัสดีครับวันนี้ วันนี้ทำไมหลายรอบอ่ะ นี่อยู่วิลล่า มารีวิวให้เขาโอ้สวยมาก สวยมากสวยมาก สวยนะ สวยนะ เดี๋ยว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 กลับกล้องให้ ดูดิ เนี่ย เราจะมาปาร์ตี้อ่ะ ทำคอนเทนต์เนี่ย ดู ชี สวยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เออ เออ ห้องนี้ห้องเดียว ที่มีสระ
ต้องเอา ต้องเอาสมุดเช็คมาปะ โอนโอนให้เขาก่อน
เขาขายไหม เขาขายเขาขายเขา ซื้อหมดแล้ว เสียใจได้ไหม
เสียดายว่ะ
ที่ช่วยเขาหา booking หาดูแล อสังหา เชิญตามสบายเลยนะ
เดี๋ยวดูไปดูมุมว่าเราทำอะไรได้มั่ง
ได้อยู่นะ
อืม
แต่เสียงดังอย่ารบกวนคนอื่นด้วยกัน
มาแล้ว นี่เขานี่
เลี้ยวขวานะครับ
ลงจากวิลล่าแล้วเราเราเราไปไหนต่อนะ
ไปตลาดพระใหญ่เอ้ย
ไปไป
ไปวัดพระใหญ่
ไปแหลมไป
วัดไปแหลม
เอาวัดไปแหลมวัดไปแหลม
ปลาไปหาปลา
เอาให้อาหารปลาไปไป
เข้ากูเลยก็ได้
ให้อาหารปลา
ต้องเริ่มเลย
อาหารปลาต้องซากุระไหมอะ
อ๋อดิวเริ่มแล้วไป
อาหารปลาซากุระ
ไปหา
เลี้ยวไหนมาเลี้ยวซ้าย
ซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายครับ
ซ้ายนี่เหรอ
ขัวขัว
เลี้ยวขวา
ว้าว
นี่นี่ขวาตรงนี้เลี้ยวขวาตรงนี้ วางรถเครื่องกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยหัวโคกโอ้ยโอ้ย โอ้
อ๋อเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เลยเลย
แม่ค้าถามมาจากไหนเมื่อกี้
เอา
มาจากกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพ
จากกระเจี๊ยบแล้วไหม
มาเที่ยวสมุยครับมาเที่ยวสมุย
ลง ที ซี เอ็ม นะดิวลง ที ซี เอ็ม ดีกว่า
มาเที่ยวสมุยครับ
วันนี้เรา มากับรถอะไร เราเป็นสกูตเตอร์
มากับ Fortuner ครับเอาไม่ใช่
มามากับฟอร์จูเนอร์ครับ
มิตซูนั่งดีมาก
นิ่มนิ่มเมื่อกี้อึกอัก
ชาวสมุยไหนสนใจก็ไปดูได้นะ อยู่ทางขึ้นเขาป้อมนะครับ
ทางขึ้นเขาป้อม
มีกรุ๊ปคาร์
เมื่อก่อนพี่เคย
ตรงนั้นมันเชฟไม่ใช่เหรอ
อ่าเอาวีกรุ๊ปคาร์แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นมิตซูแล้วครับผม
อ๋อเปลี่ยนเป็นมิตซูแล้ว
ดีก็บริการดีนะ
ไม่ได้มาสมุยนาน เมื่อก่อนมันเป็นเชฟไงทางขึ้นเขาป้อม ใช่ไหม อ๋อเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว
นิ่งขึ้นไหมไม่ครับ
ขายเลยครับ
ขายน้ำครับ
ผู้ชายขายน้
โอเคไป
ขายน้ำครับขายน้ำ
ำไปไปเลยไปเลยไปเลย ตู้กดเลยตู้กดหยอดเหรียญเลย
น้ำสมุนไพรก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ
ที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ ขอให้สุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา อายุมั่น
ให้นกกินก่อนไหม
ยืนเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำ
นี่ใส่สโลว์ได้ใช่ไหม
สโลตอนลุงตกก็ใส่ได้ เอาไหมลุง
ลุงอยากได้ล้านวิวไหมล่ะ
ลุงเอาไหมอะ
ลงเอาโทรศัพท์อะไรออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเพื่อเปล่า
ไม่เป็นไรโทรศัพท์ลุงบอกโทรศัพท์ลุงกันน้ำซื้อ power bank ให้ใหม่ก็พอ
เอาเดี๋ยวใส่สโลว์นะจังหวะเรามาสอนวิธีการให้อาหารปลาแบบแบบอลังการนะครับ ดูนะทุกคน วิธีให้ก็คือนับหนึ่งสองสาม ไปใส่สโล
ถ้าลุงตกไปอะอลังการผมบอกให้
ไปครับกับสตูเคลียร์งานกันต่อ .com ถึงอะไรนะ
X V I D E O S
อ๋อ
มึงมึงมึงนี่รู้จังเลยนะกับเว็บเว็บโป้พวกนี้
อ้าวถ้าเป็นฝรั่งก็เป็น B W G นี่ฝรั่งนะ
ไม่ใช่นี่นี่มึงมึงดูบ่อยใช่ไหม
ไม่ใช่กูรู้เขาบอกกูมา
อ่ะแล้วรู้ได้ไงวะ
ไม่ใช่อ่ะ ลงจอกนี่ลงจอกนี่ถ่ายอ้วนอ้วนเต้นดิ อ้วนเมื่อกี้ยืนเต้นอยู่ ดูดูอ้วนดูอ้วนอ้วน อ้วน
ขออีกรอบดิ
เต้นดิเต้น เอ๊ะ
เอ้ ย
เต้นอยู่เต้นอยู่มาจริง
เรามาต่อเรื่องหนังเอ็กต่อ ลุงเครียดยังเครียดไม่หายดีในพรฮับปิด
ตั้งแต่พอนับปิดนี่เครียดจังเลยนะลุงนะ
เออลุง ถึงสตูแล้วไม่มีใครอยู่เลยสักคนสตูนี้กูยึดวันนี้ แต่ละคนพอรู้ว่า หกโมงมี มีถ่าย ปาร์ตี้พู หนีไปพักฟื้นกันหมดเลย ทิ้งสตูคนเดียว เพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อย อี พี หกออกไปตัด Vlog เพิ่งเสร็จ ได้ได้ได้เคลียร์งาน ง่วงนอนฮะ
โอเค
สวัสดีครับ ก็เลิกงานแล้วถึงเวลาสมควร ผมมาคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ยังมีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่คนเดียว เธอทำอย่างไร ให้ฉันยังมีเธอต่อไป ฉันรู้จริงๆฉันรู้
ดูพี่เขาเล่นไงครับดูพี่เขาเล่นกันเหลือสองอัน
งับงับไม่งับงับไม่งับ
เรียบร้อย
มามามา
ย้ายวงแล้ววงนั้นไม่ต้อนรับกู
กูเล่นไปร้านพี่เก่งเลยเนี่ยแป๊บเดียวชั่วโมงกูแดกไปสามขวดกูไม่เลยล่ะ เนี่ยแพ้กดก่อนครับแพ้กดก่อน
แพ้กดก่อน
คนแพ้เทแล้วก่อน
ไปไป
คนแพ้ไปเทแล้วก่อน
เอาไว้เราอ่ะ
อุ้ยเฮียไอ้เหี้ย
อ่ะผมรักษาน้ำใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหน่อยได้
เอ้ยโอ้โหน้อยไปค่ะนี่น้อยไป
เฮ้ยหน่อยได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่อะไรแบบหนูอ่ะของหนูง่ายกว่าของพี่นะ จริงนะของหนูง่ายกว่า
เล่นกันโหดมากโต๊ะนี้
ทุกการการ
มันเยอะเกิน
อ๋อก็อันนี้ดีสุดแล้ว
มันเยอะเดี๋ยวนี้กด
การการทำ
มันเยอะเกิน
ฉัน
นี่สิบอัน
สอง
จัดไป โอ้ยไม่ได้เหรออุ้ยฟิว อะไรนะ
ยังไง ไม่ไปเหรอ ไปไหม
ไม่ ไม่ได้
เอา
เข้าดิ ตีให้คนอื่นตลอดเลยนะเนี่ย
เรียบร้อย
หนึ่ง
เข้าประตูตัวเองเปล่า
มีหลายราคาค่ะ เริ่มต้นที่สี่หมื่นแปดค่ะ ต่อโต๊ะค่ะ มี indoor กับ outdoor ค่ะ
อ่ะ
แต่มึงมีลูกนะเว้ยมึงโคตร
สามสี่
สวัสดีครับผมเมทีเซียนครับ
รุ่งเลย มึงลองคิดดูลูกมึงลูกเทวดาปั๊บกูไม่รู้นะ
วันนี้เราก็ได้ไปจัดปาร์ตี้
เมื่อก่อนกูไม่รู้
นิดๆหน่อยๆครับมีคนเชิญมานะครับ
เมื่อก่อนมึงไม่ใช่ร้านมึงไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ย
ไอ้ไม้มึงอยู่เงียบดิกูถ่ายคลิปอยู่ดอก
เออ
ร้านมึงดีแต่มันไม่ใช่
วันนี้ครับดูสภาพลุงโคโค่ของเรานะครับ
ลุงโกโก
เมาไม่ไหวแล้ว
้
ลุงครับบ้านลุงอยู่ไหนครับผม
ลูกมึงลูกเทวดากูบอกให้
ไม่รู้ครับบ้านอยู่ไหนครับคืนหนัก
ต้อง
กุญแจรถลุงอยู่นี่ครับผมจะขับไปให้ลุง
มากครับ
เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่
บ้านอยู่ไหนครับ
คุณต๊อกครับรู้สึกยังไงวันนี้
<coughs> ผมก็เฉยๆครับผมจะกลับไปทำงานครับ
คุณไม้คุณไม้
ครับผม
ลุงร้องลุงร้อง
เป็นไงวันนี้
ปอบลุงหน่อยเร็ว
ผมเฉยๆเพราะว่าเมียผมรออยู่ที่บ้านครับ
ไอ้ยายิ่งใหญ่อีกแล้ว
ยา
ปอบลุงหน่อยเร็วลุงร้อง
ลุงเป็นไง
บ้านอยู่ไหนผมจะขับไปส่งในกุญแจรถอยู่นี่ในลุง
เออกุญแจรถอยู่นี่นี่
ลุงอย่าอ้วกรถผมนะ
ลงไปไหนเนี่ย
จะอ้วก
บ้านอยู่ไหน
หน้าต่างลุงเปิดหน้าต่างได้ว่าเปิดหน้าต่างนะครับ
ลงบ้านอยู่ไหนล่ะ
แวะซื้อถุงเก่าแก่
โอ้จะอ้วกอย่างเดียวเลยลุงโอ้โห
ลุงจะอ้วก นะครับเราส่งมอบกุญแจให้ลุงแล้วนะครับ เราส่งมอบกุญแจให้ลุงแล้วนะครับเราถึงหน้าบ้านลุงเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าบ้านลุงแล้วครับ ลุงเครียดลุงเครียด ลุงเครียด
อ้วกแล้ว
เอาลุงพักผ่อนลุงพักผ่อน
ลุงสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้เก้าโมงลุงเก้าโมงลุงลุงหกโมงลุงหกโมงลุงหกโมง
รักษาสุขภาพนะครับลุง
โอเคครับ
เรายูทูบเบอร์เราต้องถ่ายถ่ายถ่ายเดียวแกเข้าบ้าน
โอเคไว้เจอกันครับทุกคน สงสารลุงเหลือเกิน โอ้โหลุงเข้าบ้านแล้วอย่างไว ลุงเข้าบ้านอย่างไวเลย
แกหน้าหลังใน
น้ำข้าวสังหยดจากพัทลุงนะครับ นี่กินกับอะไรก็อร่อย
แล้วกินคนเดียวเลยอ่ะทำไมคนอื่นไม่กินข้าวสังหยดอ่ะ
เฮ้ยผมกินคนเดียวคนอื่นเขาไม่รักในสนามเหมือนผมหรอก
แต่ยังแม่
พี่พี่ขอข้าวสังหยดถ้วยหนึ่ง
กับข้าวเสร็จมาแล้วเนี่ย
อยากกินข้าวครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เดียนเดียนเด็กเดียกกันแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
รถมันเอาไปเลย